ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับนก มาคอตัวนี้นะครับ ก็อายุ 2 เดือนพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ถ่ายวิวพัฒนาการนะครับ ในช่วงของเดือนที่ 3 นะครับ ตอนนี้น้ำหนักเขา1กิโลนะครับ แล้วก็ขนให้ดูขนปีกก่อนนะครับ ขนปีกก็จะขึ้นมาเกือบเต็มแล้วนะครับ แต่ก็หลอดก็ขนหลอดเนี่ยตรงนี้ก็ยังแตกไม่หมดนะครับผม แล้วก็ที่หลังก็เริ่มมีขึ้นตรงนี้มานะครับผม แต่ตรงก้นนี้ยังไม่มีนะ แต่เป็นขนปุยๆแล้วนะครับ แล้วก็หางยาวขึ้นนะครับ หางยาวขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ช่วงปีกนะครับ ก็จะมีเหลืองๆออกมาเยอะแล้วนะครับผม นะครับ ส่วนท้องนะ ท้อง นะครับ ท้องก็มีมานะครับ แต่ยังไม่เยอะนะครับผม แล้วก็ตรงช่วงขาก็จะมีแล้วนะครับ ขาก็เริ่มออกมาเยอะแล้ว นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณส่วนของใบหน้า นะครับ ใบหน้าเขาก็จะขนก็จะขึ้นมาเต็มหมดแล้ว นะครับ ก็ยังมีหลอดๆอยู่ที่โคนๆนิดนึงนะ ตรงนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวตอนนี้อยู่ประมาณ1กิโลนะครับ แล้วก็อาหารที่ป้อนเนี่ยก็คือเขายังไม่ได้ลดอาหารเองนะ ยังป้อนอยู่ประมาณ90 ml ครับผมนะครับ ป้อนทุก4ชั่วโมงก็จะหมดนะครับผม แล้วก็เริ่มจะเดินคล่องละ เรียกก็เริ่มมาหาแล้วนะครับ เนี่ยมาเต้มาเนี่ย เวลาเรียกก็จะเริ่มมาเดินมาหาแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มฝึก call back ได้แล้วนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอ กันใหม่ในสัปดาห์ที่2ของเดือนที่3นะครับผมนะครับ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นอาทิตย์แรกนะของ เดือนที่3นะครับผมของช่วงอายุของเดือนที่3นะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปเยอะเลยก็คือขนครับเนี่ย เห็นขนใต้ท้องครับ ขนใต้ท้องเขานะครับ จะขึ้นเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยจนแบบว่าแทบจะเต็มเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยเขาจะฝึกบินแล้วนะ คือกระพือปีกบ่อยมากนะกระพือปีกบ่อยมาก แล้วก็เดินคล่องขึ้นเยอะนะครับ สามารถ ปีนขึ้นมาบนคอนี้ได้นะครับ แล้วก็บางครั้งก็กระโดดลงมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่กล้านะ แต่บางครั้งเผลอๆแกก็กระโดดลงมานะครับ แล้วก็ ช่วง ปีกนะครับ หรือว่าช่วงขนหางอะไรพวกเนี้ย คือเขาจะค่อนข้างขึ้นมาเต็มแล้วนะครับ เนี่ยใต้ปีกก็จะเต็มแล้วนะครับ แล้วก็เดินอะไรคล่องแคล่วขึ้นนะครับ แล้วก็ เรียกง่ายขึ้นนะครับกินนะครับ อยู่ที่นะครับ ตอนนี้ก็คือประมาณหลอดครึ่งเกินมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยที่ผมวัดอยู่ประจำเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ1กิโลนะครับผมบวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนมากจะเกินมากกว่านะครับ แล้วก็ เริ่มที่จะขาแข็งขึ้นเยอะนะครับเนี่ยเอามือไปรับเนี่ยมาขึ้นบนมือเราแล้วก็เดินก้าวมาได้แล้วนะครับผมแข็งแรงขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ผมว่าภายในเดือนนี้น่าจะเห็น landing มั้งครับหมายถึงว่าบินลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาแข็งแรงมาก แล้วก็เขาเห็นอะไรดำๆเนี่ยเขาจะเหมือนกับกลัวนะครับ แล้วก็จะเข้ามาแงบๆนะครับแง่เงี้ยเข้ามาแงบๆนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดของขนที่หัวนะ จะเห็นได้ว่าขึ้นมาเต็มหมดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ขึ้นมาเต็มหมดแล้วนะครับ ขนที่หัวแล้วก็แทบไม่มีตัว ขนหนามแล้วนะครับผมนะครับ ปีกก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับเหลือแต่ใต้ปีกตรงนี้แล้วก็ตรงก้นนี่ยังไม่ขึ้นนะตรงก้นนี่ยังมีแบบว่ายังเป็นปุยๆอยู่ขนยังไม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่ตรงท้องเนี่ยเยอะเลยนะครับตรงท้องเนี่ยจะเยอะเลยนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพัฒนาการของอาทิตย์แรกนะครับของเดือนที่3นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาถ่ายอาทิตย์ต่อมากันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ครับตอนนี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่3ของเดือนที่3นะครับผม เนี่ยครับ สังเกตนะครับว่าเปลี่ยนไปเยอะมากๆครับหางยาวขึ้นแล้วก็ขน เริ่มขึ้นคุมทั้งตัวแล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้เขาจะเริ่มหัดบินแล้วเริ่มที่จะแบบตีปีกแล้วนะครับบางทีเกาะคอแล้วกระพือปีกคอลอยเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็กินข้าวเนี่ยกินข้าวตอนนี้ เขาเริ่มลดอาหารแล้วนะ ปกติจะกินเป็นหลอดครึ่งตอนนี้กินบางทีก็หลอดเดียวนะครับผมนะครับแล้วก็ ตัวใต้ปีกนะครับขนก็เริ่มขึ้นแทบเต็มแล้วนะครับผมเนี่ยครับ แทบเต็มหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะให้เป็นพวกกล้วย แล้วก็ ให้เป็นพวกอาหารเม็ดสีนะครับผมเวลาช่วงระหว่างวันเนาะที่เราป้อนเข้าไปแล้วนะครับผมเขาก็เริ่มแทะแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่ากินว่านะแต่เห็นแหว่งๆไปอยู่นะครับผมนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาทีเดียวครับน้ำหนักลดมานะครับเหลือประมาณ 0.998 ก็ประมาณโลนะครับลดมานิดนึงนะครับผมนะครับ เหมือนกับเขาน้องเขาจะเริ่มหัดบินแล้วเดือนนี้นะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไงเรามาเจอกัน อาทิตย์หน้านะครับหรือว่าสัปดาห์หน้าเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้กำลังน่ารักเลยอ่ะซนกว่าเดิมเยอะแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับไหนยืนตรงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงอายุของนกมาคอนะครับ ในช่วงเดือนที่3สัปดาห์ที่3นะครับหรือว่าประมาณ70 79วันนะครับนี่ครับก็คือตอนเนี้ยลักษณะที่เขาเปลี่ยนไปก็คือขนเนี่ย เขาขึ้น แทบเต็มแล้วนะครับตรงช่วงขนคอนี่ก็ แทบเต็มหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ อาทิตย์นี้ครับในช่วงของวัยอาทิตย์นี้เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับคืออาหารเนี่ยเขาเริ่มลดแล้วนะครับจากที่เขากินหลอดครึ่งเนี่ยตอนนี้เขากินแค่40หรือว่า30 ซีซีเองนะครับแค่บางมื้อนะ มากสุดที่ผมป้อนก็คือว่าอาจจะเป็นช่วงเช้าเนี่ยได้ประมาณ50 ซีซีเต็มที่แล้วเขาก็ไม่เอาแล้วนะครับคือเวลา ที่เขากินเขาจะไม่ค่อยโชกแหละนะครับเขาจะเหมือนกับเป็นการเขาเรียกอะไรดีอ่ะเหมือนกับค่อยๆอ้าปากครับแล้วก็เคี้ยวแงบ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 อะไรอย่างนี้นะครับผมนะครับในช่วงนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยแล้วก็เวลาตอนนี้ยืนได้คล่องยืนได้เวลาที่เขากระพือปีกหรือว่าฝึกบินเนี่ยตัวเขาเริ่มลอยจากพื้น แล้วนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แบบคือเปลี่ยนเยอะจริงๆนะครับจากที่ผมเลี้ยงเขามาความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมากนะครับแล้วก็เริ่มที่จะกระโดด สมมติยืนบนคอเนี้ยเริ่มที่จะโผล่ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะแบบเนี่ยเอามือไปรับเขาก็จะรู้แล้วว่าต้องเอามือมาขึ้นมือเราแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะขึ้นมือเราแบบนี้ให้เราไปรับนะครับผมนะครับ คือเรียนรู้ได้ดีมากขึ้นนะครับ หางปีกอะไรเนี่ยก็เริ่มที่จะสวยแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ปีกเขานะครับ แล้วก็ปีกค่อนข้างที่จะขึ้นเต็มทุกส่วนแล้วนะครับ เหลือแค่ตรงใต้ปีกนิดนึงนะครับ ที่ยังมีขนขาวๆอยู่นะนอกนั้นก็จะเป็นสีเหลืองหมดแล้ว นะครับผมน้ำหนักตัวนะครับ ส่วนน้ำหนักตัวก็ สัปดาห์นี้น้ำหนักตัวเขาลดลงไปนะครับ จากโลกว่าเนี่ยเหลือแค่940 ถึง 950 ไม่เกินนี้นะครับ ผมวัดก็อยู่ในประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็กินอาหารน้อยลงเยอะนะครับ แล้วก็ซนขึ้นเยอะๆเลยนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ผมนี่ก็เป็นพัฒนาการของเดือนที่ 3 สัปดาห์ที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเรามาถ่าย ในสัปดาห์สุดท้ายการดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็คือยืนเอามายืนคอนในกรงได้แล้ว แข็งแรงมากเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาอีก1สัปดาห์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เขาจะอายุอยู่ที่ 86 วันนะครับผมนะครับ ช่วงนี้คืออาทิตย์นี้เปลี่ยนไปแบบว่า เยอะจนแบบ น่าตกใจครับ คือ1เลยอาหารนะครับ กินน้อยลงนะครับ เยอะเลยในช่วงเช้านี่แทบไม่กินเลยนะครับ 20 ปกติเขาจะกินอยู่ 90 นะ กินเหลือ 20 นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเขาเนี่ย ก็ จะลดเหลือแค่ 900 กรัมนะ บางทีก็หย่อนๆ 880 นะครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเขากินน้อยลงนะครับ แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดคือเขาบินได้แล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้คือผม ใส่ไว้กันเขาตกใจนะครับ แล้วบินแบบเตลิดไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาบินได้อย่างบินแบบยังไม่ค่อยมีทิศทางครับ ยังกำหนดทิศทางเองได้ไม่ค่อยดี ยังไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็เลยต้องใส่ไว้ก่อนนะครับ กันแบบว่าหลุดนะครับ นกที่จะหลุดก็คือช่วงที่เห่อปีกแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ผมแล้วก็ ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ผมนะครับ น่ารักเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิมซนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขนก็ ขึ้น สวยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยขนขึ้นมาเต็มทั้งตัวแบบนี้แล้วนะครับ ใต้ปีกอะไรก็ ขึ้นมา เยอะจนเต็มคุมไปหมดแล้วนะครับ ผมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นพัฒนาการครบแล้วนะครับ 3 เดือนเต็มๆที่ผมรับเขามาอยู่นะครับ ก็ ลองดูนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ เลี้ยงนกพันธุ์นี้อยู่นะครับ ผมจะได้ดูพัฒนาการของช่วงอายุเขานะครับ ตั้งแต่ ผมรับเข้ามาก็คือ 1 เดือนนะครับ ผมแล้วก็มีคลิปที่ทำ ตอนอายุ 2 เดือนนะครับในช่วง 2 เดือน อันนี้จะเป็นคลิปในที่อยู่ในช่วงของอายุ 3 เดือนนะครับ ผมหรือว่าประมาณ 90 วันนะไม่เกินนี้นะครับของผมตอนนี้ 86 วันนะครับผมนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ด้วยนะครับครับถ้ามีคลิปอะไรดีๆ หรือว่า เป็นคลิปสัตว์เลี้ยงอะไรน่ารักน่ารัก หรือว่าเป็นทิปเกี่ยวกับ DIY อะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาลงให้ชมนะครับผมนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story อีกครั้งนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ